ดีครับทุกท่าน หลังจากที่ทุกคนคลิกเข้ามาดูคลิปเนี้ย ก็เพื่อที่จะรู้การ combo ของศิษย์พี่เย่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ศิษย์พี่เย่ในร่างผมขาวนะครับ จริงๆอ่ะการ combo ของศิษย์พี่เย่เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับ อะไรหลายอย่างว่าเราจะใช้ combo แบบไหนในการสู้กับบอส
私、
แต่มันจะมีอยู่
いつでも行けるわよ。
เทคนิคหนึ่งที่ผม คิดว่าน่าจะแรงที่สุดและในร่างผมขาว ในร่างผมขาวเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่ประมาณ 16 วิใช่ไหม แล้ว 16 วิเนี่ยเราต้องรีด damage ให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งเทคนิคเนี้ยจะเป็นเทคนิคที่ผมคิดว่า work สุดแล้ว แต่อาจจะลำยาวไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะให้ดู
霜の花、闇を裂く。
เดี๋ยวผมจะ combo ให้ดูก่อนทีนึงนะครับ
雪明かり。天を断つ。やっ。雲岳山陽春光、我が剣で名門を断つ。
ก็จะประมาณนี้ อาจจะเร็วไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะทำแบบ ช้าๆให้ดูไปพร้อมกันดีกว่า ก็ ทำไมถึงผมรู้ว่าแรงที่สุดนั่นเหรอ เราจะเห็น damage ตอนจบว่ามันอยู่ที่ประมาณ 2,470,000 เดี๋ยวผมจะให้ดู combo แบบอีกแบบหนึ่งที่
霜の花、闇を裂く。
เบากว่า
雲を照らせ。雪明かり。やっ。雲岳山陽春光、
นี่ มันจะจบอยู่ที่ประมาณ 2,360,000 ไม่รวม
我が剣で名門を断つ。
ulti นะ ไม่นับ ulti มันก็จะต่างกันอยู่ 110,000 โดยประมาณ จริงๆ combo แบบมี combo แบบ ลิงลิงเลย
霜が降り、月と共に雲を裂く。
แบบลิงลิงยังเล่นได้เลยก็คือกด EX ค้าง ซึ่งวิธีเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า
生命剣
มันเบา
宮殿を裂く。
โคตรเบาเลยด้วย เนี่ย
ほっと。
damage จะหายไปประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่ง มันก็มีข้อดีของมันแหละ ในการแบบบอสจะเข้า full phase ใหม่ เราใช้ combo นี้ปิดท่าได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งเราจะไปพร้อมกัน จริงๆเอางี้ดีกว่า มันมีภาพจำง่ายๆอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าภาพจำมันคืออะไร เดี๋ยวผมเข้าร่างผมขาวก่อน
凍れる魂が剣と響き合う。
ปึ๊บ
天を断つ。雪明かり。
この剣たちがあなたを導くわ。
จริงๆทุกคนก็ผมไม่รู้ว่ามองทันกันหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีจุดสังเกต นิดนึง ซึ่งแบบถ้าเราจำ pattern นี้ได้เนี่ย การ combo เนี่ยมันก็จะไหลลื่นเลย ซึ่งจุดสังเกต ก็คือ
霜が降り、月と共に雲を裂く。
เราจะตีธรรมดาจบด้วยท่ากวาด
天を断つ。
พอท่ากวาดปุ๊บเลยกด EX แล้วก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆจบด้วยท่ากวาด
雲を照らせ。やっ。
ก็กด skill EX แล้วก็จบด้วยท่าทุ่มลงมาครั้งที่3 ก็เราจะปิดท้ายด้วยการกด skill EX ค้าง
生命剣、宮殿を裂く。ほっと。
ซึ่ง combo เนี่ย ถ้าเราใช้จนชินอ่ะ มันจะไปแบบอัตโนมัติเลย เดี๋ยวยังไงทุกคนก็ลองไปฝึกกันดูได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสงสัยหรือมีคำถามอะไรตรงเนี้ย สามารถเข้าไป คอมเมนต์ได้ ถ้าผมรู้ผมจะเข้ามาตอบให้อ๋อแล้วก็ จริงๆของผมเป็น M2 แล้ว แต่ว่า combo เนี้ยผมใช้ตั้งแต่ M0 M1 ซึ่งหลังจากที่ test มาเนี่ย
さあ、すぐに行きましょう。
ยังไงท่านี้ก็ แรงที่สุด ถ้ายังไงก็ฝาก กดติดตามกด ถูกใจเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมี อะไรดีๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์อีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ท่ามกลางคนมากมาย เดินทุกลูกค้าแต่เหมือนมีเพียงเราเดินข้างกันในเส้นทาง